ขึ้นแท่นเป็น Brand ambassador เปิด สิบ คนดังสาวไทยได้เป็น Brand ambassador ระดับโลก ก็เรียกได้ว่าฮอตเกินต้านเลยจริงๆ ขึ้นมากลายเป็น Brand ambassador ชื่อดัง จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ สิบ ต้าเหนิงกัญญวี เปิดกันที่นักแสดงสาวสวยที่ตั้งแต่ทำสวยมา ต้องบอกเลยว่างานปัง ออร่าพุ่ง เนื้อหอมกันแบบสุดๆ แถมยังเคยคว้าตำแหน่ง Brand ambassador ระดับโลกของลังโคมประเทศไทยมาครอบครองอีกด้วย คนที่ เก้า ใหม่ดาวิกา ต่อกันที่ดาราสาวลูกครึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราตัวท็อปที่เป็น ambassador หลายตัว อาทิเช่น โบลอนไอแวร์ ลอรีอัล แบรนด์เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งเรียวมีเป็นต้น สมกับเป็นซุปตาตัวแม่เลยจริงๆ คนที่ แปด เบลล่ารานี กลายเป็นอีกหนึ่งซุปตาขวัญใจคนไทยไม่น้อยก็ได้ขึ้นแท่นเป็น Brand ambassador หลายตัว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ช้อปปิ้งชื่อดังหรือครีมอาบน้ำ นี่ยังไม่นับรวมกับการเป็น Brand ambassador อื่นๆ ดังขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่จะได้เป็น Brand ambassador หลายตัว คนที่ เจ็ด ยายาอุรัสยา หากพูดถึงนางเอกตัวท็อปก็คงหนีไม่พ้นกับเธอคนนี้ ที่ได้มีโอกาสเป็น ambassador ของหลายๆแบรนด์ อาทิเช่น โบลอนไอแวร์ แบรนด์แว่นตาแฟชั่นระดับโลก รวมถึง Brand ambassador อีกหลายๆแบรนด์ ก็เรียกได้ว่าฮอตสมชื่อจริงๆ คนที่ หก คิมเบอร์รี่ สำหรับความฮอตของดาราสาวคนนี้ก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน ที่ได้เป็น Brand ambassador ระดับโลกอย่างเฮเฟเล่ แบรนด์เฟอร์นิเจอร์และฮาร์ดแวร์สถาปัตยกรรมชั้นนำระดับโลก และก็ยังเป็น Brand ambassador ของแบรนด์โกไดวา หรือนาฬิกาเรือนหรูชาลิโอ รวมถึงวีโก แบรนด์โทรศัพท์ชื่อดังเป็นต้น คนที่ ห้า มิวนิษฐา ต่อกันที่นักแสดงสาวอารมณ์ดี ก็เป็นอีกหนึ่งดาราที่ได้เป็น Brand ambassador หลายตัว อย่างแบรนด์นาฬิกาเรือนหรูอย่างอันบา นอกจากนี้ก็ยังได้เป็น Brand ambassador ของ Eleven Street ที่ได้ถ่ายโฆษณาคู่กับพระเอกหนุ่มเกาหลีชื่อดังอย่างซงจุงกินั่นเอง คนที่ สี่ แต้วณฐพร ก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ได้เป็น Brand ambassador หลายตัว ไม่ว่าจะเป็น ราโด แบรนด์นาฬิกาหรู รวมถึง The Face Shop จากเกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งก็ยังได้เป็น Brand ambassador อย่างชิเซนโดเป็นต้น คนที่ สาม เต้ยจรินพร สำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือที่มีผลงานมานับไม่ถ้วน ก็ได้ขึ้นเป็น Brand ambassador อย่างนาฬิกาเรือนหรูอย่างอันบา รวมถึงประกัน เอ ไอ เอ อีกด้วย คนที่ สอง ใบเฟิร์นพิมชนก ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวฮอตที่ได้ขึ้นเป็น Brand ambassador หลายตัว อาทิเช่น แบรนด์ฮาวายานัส กาแฟ รวมถึงแบรนด์ช้อปปิ้งชื่อดัง ก็สมแล้วที่เป็นดาราตัวท็อปของวงการ คนที่ หนึ่ง ลิซ่าแบ็คพิงค์ ปิดท้ายกันที่ศิลปินไทยชื่อดังระดับโลกที่ถูกให้เป็น Brand ambassador หลายตัว ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชื่อดังระดับโลกเลยทีเดียว อย่างแบรนด์เครื่องประดับอย่างบูการีก็ได้เป็นถึงขั้น Global Brand Ambassador หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าอย่างชีลิน แน่นอนว่าปังระดับนี้ก็สมแล้วที่แบรนด์ระดับโลกเลือกใช้